สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธที่ 24 ครับ มกราคม 2567 ครับ วันนี้นอกสถานที่นิดนึงนะครับ มีภารกิจ จะต้องด่วนเดินทางนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ อยู่ในศูนย์บัญชาการได้ คิดว่าเสียงน่าจะโอเคนะ <laughs> ลองของนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยวันนี้ไม่มีเครื่องดื่มเลยนะครับ ไม่มีเครื่องดื่มเลยก็ยังไงฝากสนับสนุนด้วยสำหรับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับ บูมนี่แดก เครื่องดื่มที่ทำให้ผลิตจากไวน์องุ่นแดงครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายมีความสดชื่น ปรับสมดุลปรับสภาพของร่างกายนะ แล้วก็ช่วยทำดูแลอวัยวะด้วยนะครับ 620 บาทครับ1หลอด 20 เม็ดนะครับ ก็ฝากสนับสนุนด้วย 620 บาทส่งทั่วไทย เมื่อวานนี้ตอนช่วงสักประมาณ หัวค่ำหน่อย พี่ชาววัดนะครับ พี่ชาววัดจากข่าวเดอะแอธเลติกนะ สายข่าวของ Arsenal เลยพี่ชายวัดก็ได้ไลฟ์สดนะครับ อัปเดตสถานการณ์ ทั้งเรื่องการ อัปเดตการบาดเจ็บ แล้วก็อัปเดตเรื่องของการตลาดของเราว่าจะเป็นยังไงนะ ว่าจะออกมาเป็นรูปไหนนะครับ เมื่อวานนี้ที่จับได้ก็คือขออนุญาตนำมาถ่ายทอดแล้วกันนะครับ ในรายของยูเลียนทิมเบอร์นะครับ ที่ดวงแตกนะ ต้องใช้คำว่าดวงแตก ลงเล่นก็เปี้ยงแล้วก็หยุดเลยด้วย <laughs> ACL นะครับ ทำให้หยุดยาวมาตั้งแต่ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา6 เดือน จะใช้เวลารักษาตัวประมาณ 5-6 เดือนและช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพ มีการฟิตซ้อม มีการได้วิ่งออกกำลังกาย มีการใช้แรง อยู่ในสนามอินฟิลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จากสภาพเนี่ย พี่ชาววัดบอกว่าน่าจะกลับมาได้ กุมภาพันธ์ แล้วก็เป็นข่าวดีนะครับ ที่มีข่าวว่าเจ็บต่ออะไรหรือเปล่าไม่นะ ตอนนี้อยู่ช่วงระหว่างการเรียกความฟิตให้กลับขึ้นมา 100% เพราะฉะนั้นโอ้โหถ้าเบิกกลับมาได้เนี่ย ก็จะทำให้แผงหลังของเราครับ มีมิติมากขึ้นนะ โดยเฉพาะทางฝั่งซ้ายนะ โดยเฉพาะทางฝั่งซ้ายเลย เพราะว่าตัวของมนุษย์ไม้เองเขาก็เล่นได้นะ ทางฝั่งซ้ายนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะจะหายกลับมาช่วงของกุมภาพันธ์ อีกคนหนึ่งครับที่แบบโอ้โหเรานี่โหยหาทวินหาคิดถึงเหลือเกิน <laughs> สำหรับนารายของพี่หมึกโทมัสปาเตนะครับ โอ้ก็ หายไปนานหายต้องโหหลายเดือนเนาะ3 เดือนน่ะนะครับ แล้วก็ หายเจ็บกลับมาแล้วก็กลับไปรับใช้ชาตินะ แล้วก็กลับมาเจ็บอีกนะครับ ก็เลยทำให้เราไม่ได้ขาดแดนกลางเราก็เหมือนกับขาดความสมดุล พี่คิดเดแคนไลท์พี่ข้าวก็ต้องรับบทหนักนะฮะเลโดทอสไซเองก็ยังไม่สามารถที่จะเร่งฟอร์มอะไรขึ้นมาได้นะครับ ก็เลยทำให้ อย่างที่เราเห็นอยู่นะครับในรายของ ตัวของพี่โทมัสปาเต้เนี่ยพี่ชาวัดเนี่ยถึงขนาดบอกเลยบอกว่า F ไม่ใช่ F เนี่ย วันที่ 4 กุมภาพันธ์ครับที่เราจะเปิด Emirates Stadium ครับ ต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับในแมตช์ที่ 23 ใช่แมตช์ที่ 23 เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 31 เนี่ยเราจะแข่งกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แมตช์ที่ 22 พรีเมียร์ลีกครับแมตช์ที่ 23 ที่เราจะเจอกับลิเวอร์พูลครับ พี่ชาวัดถึงขนาดบอกเลยบอกว่า พี่หมึกโทมัสปาเต้ครับมีโอกาสที่จะคืนสนามในวันนั้นเลยนะโอ้โห กล้าระบุวันมาเลยนะ ว่า มีโอกาสที่จะลงเจอกับลิเวอร์พูลเลยนะครับสำหรับรายพี่โทมัสปาเต้ก็ถือว่าดีแหละเพราะว่าช่วง ตอนนี้เราห่างจากลิเวอร์พูลนะ5แต้ม เดี๋ยวแมตช์ที่เราก็เจอกับฟอเรสต์เนี่ย ไม่ได้ขิงไม่ได้อะไรนะแต่ว่า นะโดยทรงแล้วด้วยอะไรรูปเกมแล้วเนี่ยเราน่าจะได้นะเราน่าจะนะคงไม่ไป พลาดท่าเหมือนกับปีที่แล้วอีกที่ปีที่แล้วช่วงปลายปีที่เราไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์และทำให้ฟอเรสต์ รอดจากการตกชั้นเลยคงจะจำได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวด้วยรูปทรงที่เรากลับมาจากการที่เราเพิ่งโชว์ฟอร์มได้ดีนะกับคริสตัลพาเลซแล้วน่าจะเอาอยู่นะในวันที่31 30-31นะครับ30-31 คืนวันที่30เพราะนั้นวันนี้วันที่24แล้วใช่ไหมก็เหลืออีกประมาณ 5-6 วันนะครับและหลังจากนั้นในวันที่4เราจะเจอกับลิเวอร์พูลเลยซึ่งพี่โทมัสปาเต้เนี่ยมีโอกาสอย่างมากเลยครับที่จะลงสนามครับในรายของ ฟาเวียเวล่าตอนนี้ก็เรียกความฟิตอยู่นะเรียกความฟิตก็น่าจะกลับมาได้ประมาณไม่กี่วันนี้แหละครับดูทรงแล้วน่าจะกลับมาได้ไม่กี่วันนี้นะ อันนี้คือส่วนของอาการบาดเจ็บนอกนั้นพี่ข้าวดีแคนไลซ์นะครับที่เราเห็นภาพ ตอนเดินออกมาจากเกมคริสตัลพาเลซนะครับก็ หลังจากสัมผัสมือเปลี่ยนตัวกับพี่จอจินโญ่แล้วก็ออกมายืนคุยกับ พี่มิเกลดิต้าประมาณสัก5 วิ 6 วิอ่ะพี่ต้าคงถามว่ามีอาการอะไรเจ็บไหมแล้วสีหน้าของดิคาไลรู้สึกไม่ค่อยดีนอกจากเหนื่อยแล้วอาจจะมีความรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกตินิดนึงหรือเปล่าแต่ว่า <laughs> ล่าสุดครับเมื่อวานนี้ ยืนยันออกมาแล้วว่าพี่ข้าวดิแคนไลท์ไม่มีอาการอะไรที่น่าวิตกนี้ก็ทำให้ค่อยอุ่นใจหน่อยนะค่อยอุ่นใจหน่อยครับเพราะว่า โอ้ต้องบอกว่าตอนนี้พี่ข้าวเป็นคนที่ สำคัญในระดับต้นๆของทีมเลยตอนนี้อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้นะ สำหรับความคิดผมนะเพราะว่าด้วย หน้าที่ด้วยคุณลักษณะต่างๆที่พี่ข้าวมีให้เราตอนนี้โอ้โหผมว่า ขาดเขาเราจะรู้สึก <laughs> เพราะฉะนั้นต้องช่วย ประคบประหงมให้ดีเพราะนั้นเนี่ยช่วงประมาณ 5-6 วันที่ได้พักเนี่ยก็ถือว่า เป็นจังหวะดีของเรานะช่วงนี้ <laughs> นะครับสำหรับพี่ข้าวดีแค่ไลท์ ในไลฟ์ของกลายเมียนมากันเยสครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มโห เหมือนยอดมนุษย์เลยเป็น MVP ล่าสุดครับก็มีอาการเหมือนกันแต่สรุปแล้วไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง นะครับไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเพราะนั้นก็เลยทำให้ ผู้งานทั้งแผงหลังแผงกลางของเราตอนนี้ ถือว่าปึก นะถือว่าปึกใครอยากมีอะไรมาอะไรเลยแล้วกันนะรอวันที่ทาเครุโทมิยาสุกลับมารอวันที่ลายของยูเรนทิมเบอร์กลับมาเมื่อไหร่แผงหลังเราจะแบบโอ้โห ครบเครื่องต้องใช้ว่าครบเครื่องนะครับความกังวลอะไรมันก็จะหายไปนะก็นะเดี๋ยวพี่โทมัสปาเตหายกลับมาอีกก็โอ้โหน่าว่าเป็นข่าวดีสำหรับของทีม Arsenal เลยนะครับในกรณีที่ว่า ต้องบอกนะถ้าเผื่อเราไม่ได้ตัวใหม่จริงๆแต่ว่าเราได้ตัวที่หายเจ็บกลับมาก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ ทีนี้มาดูขาเข้ามั่งข่าวที่เรามีตอนเนี้ย ข่าวจากเยอรมันเลยนะครับเขาบอกแล้วบอกว่า มี3สโมสรก็คือ Arsenal ครับลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอสเปอร์ให้ความสนใจมิดฟิลด์ตัวรุกปีกกึ่งปีกครับลีรอยซันเน่นะของไบเยิร์นมิวนิกครับซึ่งย้ายไปจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ประสานงานกับ พี่แฮร์รี่เคนอย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้ลีรอยซันเน่มีอายุ 28 ขวบเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ ทางลิเวอร์พูลเองเขาก็อยากที่จะได้เหมือนกันสเปอร์ก็อยากจะได้ ลีรอยซานเน่ครับเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะในแนวรุกครับมินพูดง่ายคือ เป็นนักเตะสมัยใหม่ที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งและผมว่า บรรดากุนซือต่างๆเนี่ยจะมีความชื่นชอบเพราะพี่แกเล่นได้หลายตำแหน่งเล่นหน้าเป้าก็ได้เล่นปีกซ้ายก็ได้เล่นปีกขวาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสเหมือนกันที่จะได้มีการพูดคุยนะแต่ว่า ยังไม่มี action อะไรอย่างเป็นทางการจริงลีรอยซาเน่ครับฤดูกาลนี้ลงไปทั้งหมดแล้ว17 นัดนะยิงไป8ประตูและแอสซิสต์ไป10ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะแอสซิสต์ไปให้กับแฮร์รี่เคนนี่เยอะมากเลยนะครับเป็น นักว่าเป็นคนหนึ่งแหละที่ผลงานร้อนแรงแต่ พี่เสือใต้จะปล่อยหรือไม่นี่มันเป็นคำถามเพราะว่าอะไรตอนนี้สถานการณ์ของเสือใต้เองนะครับ รู้สึกจะแต้มห่างจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่ 4-5 แต้มนะสถานการณ์ไม่ดีนะครับสถานการณ์ของบุนเดสลีกาไม่ดีโอเคในแชมเปี้ยนลีกอาจจะเจออะไรที่ไม่ค่อยเจอใครว่าจำไม่ได้ละ <laughs> ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนั่นแหละก็รอดูแล้วกันว่า เขาจะ ปล่อยตัวอะไรไหมครับ ในรายของตัวของวิกตอร์โอซิเมนครับยืนยันมาแล้วนะโอซิเมนครับจะขออยู่กับนาโปลี ยืนยันจากปากเจ้าตัวเองแล้วครับว่า จะขออยู่กับนาโปลีไปจนจบฤดูกาล จะอยู่ช่วยทีมไปก่อนอยู่ช่วยทีมนาโปลีไปก่อนในการสู้ศึกการโชเซเรียอาครับ ไปจนจบฤดูกาล เพราะฉะนั้นใครที่จะเข้ามาจีบในช่วงของตลาดหน้าหนาวอะไรนี้ ปิดประตูได้เลย ปิดประตูได้เลยนะครับ เขาบอกว่าผมมีแผนการของผมแล้วผมมีวางแผนของผมแล้วทุกอย่างมันชัดเจนมากครับตอนเนี้ย ผมเข้าใจแหละว่า 60-70% มีข่าวลือกับผมกับในพรีเมียร์ลีกยอมรับนะว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นลีกที่น่าสนใจแต่ณตอนนี้เวลานี้จนไปถึงปิดฤดูกาล ผมยังคงเป็นนักเตะของนาโปลีครับหลังจากจบฤดูกาลค่อยว่ากันนะ <laughs> นะผมต้องการจบฤดูกาลที่ดีที่สุดให้กับนาโปลีและหลังจากนั้นค่อยตัดสินใจอีกทีเกี่ยวกับอนาคตแต่พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกแน่นอนแน่มีการโปรยไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหน้าหนาวนี้ไม่ต้องฝันแล้วถึง <laughs> ในรายของ วิกตอร์อิมโซเฮ โอซิเมนนะก็ประมาณนี้นะครับ ที่มันอื่นเริ่มขยับขยายแล้วนะตัวของเวสต์แฮมเมื่อวานนี้ โอ้ยืมตัวได้ดีนะครับยืมตัวคาวินฟิลิป จากแมนซิตี้นะคาวินฟิลิปคนนี้ ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ที่ย้ายไปจากลีดนะแล้วก็ไปเป็นตัวสำรองซ้ำ เยอะเลย เวสต์แฮมเองก็ มีสัญญายืมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวกำลังจะตรวจร่างกายแล้วก็มีออปชั่นในการที่จะ ซื้อขาดด้วย สำหรับในรายของ ตัวของคาวินฟิลิปนะครับอีกคนหนึ่งที่มีข่าวว่าไปกันแล้วนะก็คือตัวของ เด็กของแอสตันวิลล่าคือเรนดอร์เดนคองคอนะครับอันนั้นย้ายไปยืมตัวที่นาโปลีไปแล้วนะยืมตัวไปนาโปลีไปแล้วเพราะนั้นก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันของเรานี่ก็ตอนนี้ต้องยอมรับนะ มันเงียบไงมันทำงานกันแบบเงียบมากเงียบจนเรามีความรู้สึกว่า จะมีไหม จะมีหรือเปล่าตอนนี้ขาออกมีแน่ๆก็คือรายของเซดริกซัวเรสนะครับซึ่งกำลังคุยกับทางตุรกีอยู่นะว่าจะเอายังไงคิดว่าน่าจะออกแน่นอน แต่เข้าตอนนี้เงียบ และยิ่งโดยเฉพาะผลงานกับคริสตัลพาเลซที่ผ่านมาเนี่ยผลงานค่อนข้างโอเคมันก็เลยกลบข่าว <laughs> กลบข่าวขนาดทั้งพี่โรมาโน่เองพี่ชาลิวัตเองยังเงียบเกี่ยวกับขาเข้าของ Arsenal คิดเอาเดี๋ยวรู้กันนะครับเพราะนั้นก็ไม่เป็นไร สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไว้ สุดท้ายแล้วถ้ามันจะไม่ได้จริงๆเนื่องจากว่าค่าตัวมันจะแพงเวอร์วังนะไม่ว่าจะกลายเป็นของโอนาน่าของเอเวอร์ตันนะครับทั้งอะไรๆต่างๆเนี่ยที่มีข่าวกันมาช่วงนั้นน่ะและตอนนี้เงียบสนิท ค่าตัวแพงไปเปล่า ติดปัญหาเรื่องเงื่อนไขไหมยืมเขาก็ไม่อยากให้ยืมคนที่เป็นต้นสังกัดเขาก็อยากได้เงินนะฮะนึกออก ถ้าซื้อก็ซื้อขาดไปจะมาแบบอะไรไม่ได้เลยตั้งราคาสูงๆถ้ามีปัญญาก็เอาไปประมาณนี้ แต่จะมาขอยืมก่อนอะไรก่อนก็คงจะเล่นแง่กับเราหน่อยเพราะนั้นก็ ต้องยอมรับสภาพนะครับ ไม่ใช่ยอมรับสภาพเขาเรียกว่าต้องทำใจว่าถ้าเผื่อ ในช่วงตลาดหน้าหนาวจะไม่มีใครเข้ามาจริงๆเราก็ต้องส่งแรงใจไปให้กับที่เหลือนี่แหละนะครับที่เหลือนี่แหละสู้ศึกกันไปว่ากันไปเอาให้มันที่สุดแล้วกันมันถึงจะจบที่เท่าไหร่ก็ยอมรับได้อะพูดง่ายๆนะตอนนี้ละเหมือนกับว่า ตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าผมรู้สึกผมไม่ได้แบบมีความกดดันแล้วว่าจะต้องแบบอู้นู่นนี่นั่น เอาเป็นว่าให้เล่นแต่ละนัดให้มันดีที่สุดเล่นแต่ละนัดให้มันมีทรงให้มันสนุกสนานเหมือนกับที่เขาเด็กๆเล่นกับคริสตัลพาเลซเล่นแบบด้วยรอยยิ้มด้วยเสียงหัวเราะประมาณเนี้ยมันจะออกมายังไงก็ช่างมันละ หมายถึงความคิดผมจริงๆนะ <laughs> แต่ถ้าเผื่อผลงานมันดีต่อเนื่องแล้วก็ทีมหัวแถวหัวตารางอันดับ1อันดับ2เขามีอาการสะดุดขึ้นมาก็อย่าเผลอแล้วกันเราก็พร้อมที่จะแซงได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตัวที่เจ็บๆจะกลับมามันก็จะทำให้เราฟูลทีมยิ่งขึ้นครับการฝึกซ้อมนะลูกทีเด็ดกลเมสเพชรพลายที่ได้มาจากดูไบที่เราได้ทำการฝึกซ้อมมีเวลาพูดคุยกันมากขึ้นน่าจะส่งผลดีนะครับกับทีมในช่วงประมาณสัก 17-18 นัดที่เหลือของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและกันอย่าลืมเราได้ลุ้น2ถ้วยนะครับเรายังมีปอร์โต้ใน UCL รอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ยังหวังได้ก็เข้ารอบให้ลึกที่สุดแล้วกันเพราะว่า เอาตังค์ พูดตรงๆเลยเอาตังค์ก่อนนะเดี๋ยวเราผ่านได้อีกมีอีก2แมตช์เนี่ยเราก็ได้รับส่วนแบ่งแล้วแต่ถ้าเกิดเราหลุดไปรอบ8ทีมสุดท้ายได้เงินมาอีกหลายสิบล้านน่ะ <laughs> นะมันก็เป็นทุนรอนเป็นเงินทุนสำรองที่เราจะมาสามารถใช้จ่ายนู่นนี่นั่นได้นะครับก็เดี๋ยวก็คงประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเช้านี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ด้วยนะครับไม่ว่าผมจะอยู่ตรงไหนติดภารกิจยังไงผมก็ยังมาหาพี่น้องทุกท่านเหมือนเดิมทุกเช้าพี่น้องก็อย่าเพิ่งทิ้งกันก่อนละกันนะครับเดินทางมาเกือบ2ปีแล้วก็ อยากจะไปต่อนะแต่การไปต่อมันก็ต้องไปต่อแบบมีพลังใจ มีไปต่อแบบ มีผู้ support มีผู้สนับสนุนแต่ถ้าเผื่อไปต่อแบบคนเดียวไปต่อแบบไม่รู้ทิศทางไปต่อแบบ ไม่ค่อยมีใครสนับสนุนก็ มันก็ อาจจะต้องถึงจุดที่จะต้องทบทวนอะไรบางอย่างนะครับก็คงพูดคุยกันไว้ก่อนละกันก็คงประมาณนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยให้กับช่องTeeHuayครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านและส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ